ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
แก็บอีปูครับนี่ได้พอดีครับนี่อีปูตัวหนึ่งครับนี่ก้ามบางง่ายเลยครับเห็นบ่ครับนี่ ปูก้ามบางง่ายเลยครับนี่ ครับมาเบิ่งได้มันได้อีปูอีกตัวหนึ่งครับนี่
ตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก่อน ตอนขุด
ยิ้มมาหรอพ่อ
เอาดีมเอามาทำไมอยู่
นอนต่อตัวว่ามันอ้วน
เอามาอ้วน
นายกเข้าขึ้นรถเพื่อพี่แทนก่อน
กินข้าวเหนียวแล้วมันไว้
สกาดบ่ล่ะยิง
ผ้าตกลง
อุ้ยสกาดบ่
เอากล่องมาแบ่งของเหนียวด้วยกล่อง
เอาเข่ามา
นี่กล่องเหนียวเอาข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวมาแบ่งกันก่อนนั่น ไว้กินมันท่านกินมา
เดี๋ยวน้ำเหลืองอย่าง
มูอยู่ไกลเอาไปหลายก็
ยังข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเจ้า
นี่เขาก็กันเอานี่อันนี้ทำนี่นี่เขาเนี่ยเนี่ย มีข้าวเอาไปเนี่ย ไม่กินไม่กิน
คุณปานเดี๋ยวเป็นหมอ หมอเปาหมอ
เออหมอก็
คนละชั่วโมงเอาหม้อเก่าไป เดี๋ยวเอาแล้วมาอุ่นต้องสีขาหม้อไว้
กินได้ ไม่กูกินขนมวะ เอ้ยก็เป็นตาหนาเบิ่งแต่อยู่เน็ต ปูมีแต่ตัวพอดีปานนั้นว่าปูบ่มียายอืมเล่าให้จัก
กินบ่ขนมกรอบ
บ่อันนี้อ่ะ
บอกไอเดียคือบ่เห็นมาจักเทียเนาะมัน
ไอเดียไม่กลับ
ไม่มีการถามเลยว่ากลับอะไรยังไงตอนไหน
ยังไงตอนไหน
ไปเลยเลย มีแสนมีแนวฝากบ่ได้ยินว่าบ่แม่นแต่เก้าเต่าซื้อสิ้นเป็นโล2 โลมาต่อยตากแดด
หนึ่งปูครับไปขุดปูมาแล้ววันนี้มาหนึ่งครับ หนึ่งไปแกะกระดองจำกินมันครับนี่ อีปูที่ไทยไว้ที่ไปขุดมาแล้วครับเนี่ย มาเด้อครับวันนี้มากินหนึ่งปูเด้อครับเป็นยังไงครับเป็นใจกินบ่ บ้านเอารอๆหนึ่งปูกินครับหนึ่งปูนาครับที่ไปขุดมานะครับที่ไทยเป็นตัวเป็นๆไว้นะครับวันนี้เอามาหนึ่งครับ เห็นบ่ครับนี่หอมครับเป็นใจกินอีหลีครับ เหลือง เลยครับเป็นใจกินได้ครับนี่มากินหนึ่งปูครับข้าวเหนียวฮ้อนจำแกะกระดองปูออกแล้วข้าวเหนียว จำมันกินครับแซ่บครับมากินหนึ่งปูครับ หนึ่งปูสุกแล้วครับบ้านเรารอหนึ่งปูครับมากินหนึ่งปูได้ครับเห็นบ่ครับนี่หนึ่งปู นะครับไอ้ฮ้อนๆขึ้นครับเป็นตาแซ่บจังอย่างนี้ครับหนึ่งปูครับ เนี่ยเบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆครับหนึ่งซื้อหมวดครับหนึ่งซื้อหมวดครับ อีปูครับนี่อีปูครับอีปูหนึ่งปูครับหนึ่งปูมาเด้อหนึ่งปูนาครับ ที่ไปขุดมาแล้วนะครับขุดแล้วก็เอามาหนึ่งครับ เพื่อที่แกะออกเด็ดนั่นกินก็ได้กระแสบครับอีปูครับปูนาครับ นานี่นาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่อีปูครับ จะอีปูครับมากินหนึ่งปูกันครับมาเลยครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย